สวัสดีค่ะบ้านเช่าไม้ปูนปานวาดค่ะ
สวัสดีครับคุณไม้ที่เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมครับ พอดีว่าผมจะโทรมาขอเช่าบ้านนะครับ แต่ว่า ผมจะขอเช่าแค่ครึ่งเดือนนะครับ
เออต้องขอโทษด้วยนะคะ ทางเราเนี่ยจะไม่สามารถทำสัญญาระยะสั้นได้ค่ะมีแต่สัญญาระยะยาวเท่านั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเช่าบ้านแค่ครึ่งเดือนเนี่ยทางเราไม่รับนะคะเพราะฉะนั้นคุณลองถามเจ้าอื่นดูนะคะแค่นี้ค่ะ โทรมาอีกแล้ว ค่ะ
ผมจะขอเช่าบ้านครึ่งเดือนนะครับคุณช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
คุณลูกค้าคะฉันก็บอกตามตรงแล้วไงคะว่าทางเราเนี่ยไม่สามารถเปิดให้เช่าในระยะสั้นได้จริงๆถ้าอยากจะเช่าต้องไปเช่ากับเจ้าอื่นนะคะแค่นี้นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยก็บอกว่าไม่ให้เช่าไม่ให้เช่าไงมันจะตื้ออยู่ได้ คนสมัยนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณคุณไมค์เจ้าของบ้านเช่าที่ผมโทรหาเมื่อกี้ไหมครับ คือ ผมต้องการเช่าบ้านจริงๆนะครับคุณช่วยผมด้วยนะครับ
คือฉันก็บอกคุณไปตามตรงแล้วไงคะ ว่าฉันไม่สามารถให้เช่าระยะสั้นได้ ของฉันเนี่ยต้องทำสัญญาระยะยาวเท่านั้นยังไงคุณไปหาเจ้าอื่นเถอะนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ คือคุณช่วยผมด้วยนะครับ คือแม่ผมอะครับเขาจะมาหาผมที่กรุงเทพอะ แล้วผมก็โกหกแม่ไปว่าผมมีบ้านหรูมีของครบทุกอย่างเลยอะมีทั้งรถมีทั้งแอร์แล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้วยอะ แล้วแม่ผมเนี่ยเขาจะมาอยู่ครึ่งเดือนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณช่วยผมหน่อยนะครับ
แล้วทุกวันนี้คุณอยู่ที่ไหนล่ะคะ
อ๋อผมอาศัยนอนที่โกดังเอาอะครับผมทำงานอยู่โกดังใกล้ๆนี่เองนะครับ
ถ้าอย่างนั้น ฉันให้คุณเช่าก็ได้ค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่ค่ะ กุญแจบ้านคุณ แล้วก็คุณคงรู้ออฟฟิศฉันอยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปทำสัญญากัน
ขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้เงินค่าเช่านะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ ผมขอตัวก่อนนะครับผมจะรีบไปทำงานต่อครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีว่าแม่ผมเอาทุเรียน ทอดที่ ของดีประจำจังหวัดมาฝากครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ เกรงใจจังเลยค่ะ ถ้างั้นเข้าไปในบ้านก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ เอ่อที่ผมมาวันนี้จริงๆผมมีเรื่องมาถามนะครับ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ ถามมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ
เออคือ เป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
ฮะ แฟนเหรอคะ เออ
คือคุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผมแค่จะให้แกล้งมาเป็นแฟนนะสองสามวันนะครับ
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยอะคะ หมายความว่ายังไงคะ
พอดีว่า แม่ของผมเขาป่วยครับ แล้วหมอก็บอกว่าเขาจะอยู่ได้ไม่นานแล้วอะ แล้วความฝันของแม่เนี่ยคือการที่เขาเห็นผมมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ผมก็เลยต้องโกหกแม่ไปว่าผมอยู่กับแฟนที่กรุงเทพอะครับ
อืม ฉันเข้าใจเลยค่ะ ว่าแต่เอาจริงๆฉันยังไม่รู้จักชื่อเล่นคุณเลยอะ รู้แต่ชื่อจริงตอนทำสัญญา คุณชื่ออะไรเหรอคะ
อ๋อ ผมชื่อทีมครับ
ฉันตกลงร่วมมือกับคุณแล้วกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณทีม
ยินดีครับ
อืม ถ้างั้นเพื่อที่เราสองคนจะทำความรู้จักกันมากขึ้น ก่อนที่จะพาฉันไปเจอแม่คุณ อ่า ไปกินข้าวในบ้านฉันไหมคะ
อ๋อ วันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาครับผมต้องไปทำงานก่อน ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวก่อนสิคะ อืม ถ้าจะให้แม่คุณเชื่อ ถ้างั้นเย็นนี้ฉันทำอาหารเตรียมรอคุณกับแม่คุณมาทานแล้วกัน พาแม่คุณมาทานข้าวบ้านฉันนะคะ
ได้เลยครับ ยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นคนดีแล้วก็กตัญญูจัง นี่มากันแล้วเหรอคะ มาเร็วจังเลยนะคะ นั่งก่อนสิคะ
แม่ครับอันนี้ไมค์นะครับแม่
สวัสดีค่ะ หนูไม้นะคะ เป็นแฟนของทีมเขานะคะ
หนูไม้ หนูไม้สวยมากเลยนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ทีม ทีมโชคดีมากเลยนะลูก
เอ่อ คุณแม่คะ คุณแม่หิวข้าวหรือยังคะ พอดีว่ากับข้าวใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะ ไม้ตุ๋นทิ้งเอาไว้ก่อน น่าจะรออีกสักแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดหิวแล้ว ไม้จะไปเอาผลไม้ในครัวมาให้ทานก่อนค่ะ
แม่ยังไม่หิวเลยลูก แค่แม่เห็นหน้าหนูไม้อะแม่ก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ เอ่อ ถ้างั้นเดี๋ยวนั่งพักอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมายไปเอาน้ำดื่มมาให้ค่ะ
ทีมลูกแม่อยากเข้าห้องน้ำพาแม่ไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
อยากเข้าห้องน้ำเหรอครับแม่ อ๋อ
อ๋อ อ่ะงั้นเดี๋ยวมายพาไปเองค่ะ ไปค่ะ
ไปครับ
จ้ะจ้ะ
ค่อยลุกนะครับ
ทางนี้ค่ะ
หนูไม้หนูไม้ทำอาหารอร่อยมากเลยนะลูก แม่นี่โชคดีจริงๆเลยได้หนูไม้มาเป็นลูกสะใภ้
ขอบคุณค่ะแม่ มายก็ทำสุดฝีมือเลยละค่ะ
ค่อยๆเดินนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ฉันไปส่งนะคะ
หนูไม้ไม่ต้องไปส่งแม่หรอกลูกแม่ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่
แม่ดูออกมาสักพักแล้วนะว่าหนูไม้อ่ะไม่ใช่แฟนของลูกชายแม่
นี่ แม่ดูออกด้วยเหรอครับ
ใช่จ้ะ แม่รู้แม่ดูออกนะ ทีมแต่แม่ก็กลัว ว่าแม่จะรอวันที่ทีมแต่งงานไม่ได้ ทีมแต่ทีมเป็นลูกที่กตัญญูแล้วนะลูกแม่ก็ภูมิใจในตัวทีมมากแล้วนะลูก
เอาจริงๆ ที่มายอมช่วยคุณทีมเขาโกหกคุณป้าแบบนี้ ก็เป็นเพราะว่าคุณทีมเขากตัญญูมากเนี่ยแหละค่ะ หวังว่าคุณป้าจะไม่โกรธมายนะคะ
หนูไม้ป้าจะโกรธหนูไม้ทำไมล่ะลูกป้าต้องขอบคุณหนูไม้ด้วยซ้ำป้ายังหวังว่า ลูกชายป้าจะมีแฟนแบบหนูไม้ป้าจะได้นอนตายตาหลับลูก
คุณป้าคะ เอาจริงๆ ถึงแม้ว่ามายจะไม่ได้เป็นแฟนของคุณทีมเขา แต่ว่าถ้าคุณป้าไม่ได้รังเกียจอะไร ถือซะว่ามายเป็นลูกสาวของคุณป้าอีกคนนึงก็ได้นะคะ ขอให้มายได้เรียกคุณป้าว่าแม่ได้ไหมคะ คือ มายเสียแม่ไปแล้วอะค่ะ แล้วคุณป้าก็เหมือนแม่มายมากๆ
ได้สิจ้ะลูก
ลูกที่กตัญญูย่อมมีทางของแสงสว่างรออยู่เสมอ